ใจ หมดจะลืมเธอไปไม่มีทางเฝ้านึกถึงเหตุการณ์ตอนที่รักกัน มันยังอินในหัวใจ อยากบอกตัวเองลืมเขาสักที แล้วมีไหม แต่ทำไมใจมันไม่ตามใจ วนเวียนไป
อ้าวเจ๊เดินถือกล้วยชนเก้าอี้เลยบอกแล้วจะฟังติ๊กฮีโร่เยอะ
จะเปลี่ยนยังไงทำไม รักยังอยู่เหมือนเดิม โอ้ รักไม่ เปลี่ยนแปลง
เอาเจ๊จะกลับแล้วเหรอครับโอ้ติ๊กฮีโร่ขึ้นเจ๊กลับเลยเดี๋ยวว่างๆแวะมาทานนะอร่อยทุกอย่างเลย
เสียงมีเปลี่ยน เขียนยังมีวันลบ
และโอ้จะทำอ่างทำไมเจ๊ติ๊กฮีโร่อยู่
หากจะจบใจนี้ไม่มีทาง ร้อนยังมีวันปิด แต่พัทยาธานีไม่มีวันปิด เธอหากจะให้คิดปิด ก็อาจจะปิดวันกินเลี้ยงตอนปีใหม่เฝ้านึกถึงเหตุการณ์ตอนเขาเดินมากันเยอะๆเจ้าของร้านก็ดีในหัวใจ อยากบอกมากินที่นี่ของดีของสดแล้วมีแต่ของใหม่ๆปลาก็อร่อยนะเจ๊เนาะ แต่ทำไม ผมเพิ่งได้มากิน พอดีบังเอิญไปเจอกันงานแต่ง แกเลยชวนมากับอาสุลสีพ่อเผยผมเลยก็มาที่นี่มากิน ลาบเป็ด มีหอมดองมีพริกทอดมีใบ
มะกรูด
มะกรูดโอ้ย และก็มีข้าวเกรียบด้วยใช่ไหมเขาเรียกอะไรกินแก้ม ว้าว รักไม่ยอม อ๋ออยู่ตรงไหน เข้าใจไหม รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง
หัวไวมาก
แบบนี้ไม่ต้องให้ลงจากเวทีหรอกอยู่นั่นแหละ คนเดียวจบนะ
ขนาดคิดดูเลยขนาดร้องแบบไม่ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าคนยังขำได้อะ
นึกว่าเจ๊จะเดินมาให้ติ๊บอ๋อเจ๊เดินกลับโต๊ะนี่เอง
รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง ขอบคุณครับครับผมมือขอให้ร่ำให้รวยในปี255ทุกคนเลย ฮะ ต่อกันเลยฮะ